โอ้ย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  โอ้ตายเลย อันนี้มันถึงเมื่อคืนนี่
เออ แต่มันก็ยังแข็ง
ตายเลย
ล้มหัวควัดหัวเขี่ยมไป <laughs> คนยังเขี่ยมอยู่ มายาม ไม่ยามอีหยังนะเขาลองอย่างยามรอบ
ยังครับ
หู
บ่มีโอ้ยัง มีตัวเดียว
<laughs>
ตัวเดียวบ่คือบ่เข้าวะมัน สองตัวบ่
อืมปลานิลเอ้ยปลาอันนี้น้อยเอ้ยสามตัว
แต่พอเสเบ็ด คือบ่ค่อยเข้าวะมัน ตัวนี้ก็มีให้ ตัวนี้ตัวนี้รอบขาดแบบจนไม่เมื่อยขาดเลยเนี่ยเข่าเสือ ตัวนี้ด้วย
โอ้ตัวนี้ตัวบิ๊กอยู่
เมืองในรอบเขาขาดจนหมดมันละ ไม่ต้องเข่าเสือ
ปลานี่หนึ่งกินได้ปะ
บ่ได้จ้าง หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกอีกหลังหนึ่งไปใส่วะ สาม หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกอ่ะอีกหลังหนึ่งหาย มันหายหรือมันติดปลาช่อนวะ ฮะ
ปลาลากลงน้ำแล้ว
โอ้อันนี้ได้เนี่ยดัก
อืม โอ้โห
ตาย อุ้ย
โอ้โห
ตาย อุ้ย โอ้ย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  โอ้ตายเลย อันนี้มันถึงเมื่อคืนนี่
เออ แต่มันก็ยังแข็ง
ตายเลย
โอ้โห
อืมเพิ่งตาย โอ้ยหมานหมาน เฮ้ย
ได้คั่วใส่ถุย
หมาน อ้าวถึงว่ามันหายไปเส มันไปได้คือเด็กก็ยังงง ว่าไง มันอยู่เฉยนะ เอ้ามันอยู่ได้แค่ไหน งง งงกันมา
มันคือตายวะ
มันจมน้ำไง
ในรอบมันหายใจบ่ได้บ่ โอ้บ่ต้องไปใส่เบ็ดยากเลย โอ้ปลานี่ก็มีเนาะ
งงเลยเอ้าหอบหายไปใส่หรอ มาพี่แล้ว เอ้า อันนี้ก็หาอีกแล้ว โอ้อยู่นี่
โอ้โห
โอ้ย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 
อันนี้ก็ได้ปลาตะเพียนร้อยลายคือกัน
หลังนี้ทำไมเงียบ
จึ๊บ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 
อ๋อหลังนี้ก็มีอีก ตะเพียนอีก เดี๋ยวไปอ่านกัน
แต่มันคือแข็งดึกๆขึ้นนั่นแล้ว
มันจมน้ำไง
นอกคือนอกน้ำนี่เนาะ
มีเจ็ดตัวมีสองตัวบ่
อืมปลานี่ก็มี
ไปปลากล้วยบ่
ปลาอีด
งงเลยรอบหายวะ
ถ้ามายามตอนเช้ามันอาจสิมีชีวิตเด้เพิ่น
แม่น มันถึกกันวานนี่นะเขาบ่ได้มายามตอนแรงนะ วานนี่ตอนแรงเขาบ่ได้มายามนะ มันมาคือเขา